กราบนมัสการครับรู้สึกว่าคนรอบข้างมาวุ่นวายกับชีวิตเรามากเกินไปครับต้องทำยังไงบ้างครับผม
ก็แนะนำให้มาบวชครับ <laughs> ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยบางทีมาบวชแล้วก็ยังมีคนมายุ่งกับเราเยอะนะครับก็ต้องมองอย่างนี้ครับว่าคนที่เขามามีความสัมพันธ์กับเราไม่ว่าทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยแสดงว่าเรามีบทบาทในชีวิตของเขาครับซึ่งมันหมายถึงว่าเรามีตัวตนในชีวิตของคนคนนั้นหรือว่าคนกลุ่มนั้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้อง ภาคภูมิใจนะ แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปเราก็ต้องสร้างระยะด้วยการพูดคุยกันด้วยการบอกระยะของเราว่าเราได้แค่ไหนเขาจะได้รู้จักการปฏิบัติตัวกับเราอย่างถูกต้องครับและที่สำคัญที่สุดมีคนมาวุ่นวายกับเราดีกว่าไม่มีคนมายุ่งกับเราเลยครับอันนั้นเจ็บปวดกว่าเจริญพร
ถ้าคุณโยมมีข้อสงสัยหรืออยากทราบเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ทาง QC ความคิดผ่าน TikTok YouTube Facebook Instagram และ Twitter อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้หลวงพี่ด้วย เจริญพรครับ